นายรุ่งชัย กุลวงษ์ เกิดเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2527 บ้านเลขที่ 4 หมู่ที่ 8 ตำบลบางลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายรุ่งชัย กุลวงษ์ ตำแหน่งผู้นำอช.ตำบลบางลี่ได้ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด และพัฒนาต่อยอดไปสู่ 30 ชนิด โดยได้ปลูกพืชผักสวนครัวอาทิพริกกะเพราตะไคร้มะกรูดมะนาวมะเขือเปราะมะเขือยาวถั่วฝักยาวเป็นต้น นายรุ่งชัย กุลวงษ์ ตำแหน่งผู้นำอช.ตำบลบางลี่ ได้ดำเนินกิจกรรมด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีการบริหารจัดการขยะในครัวเรือนให้ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม โดยการคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขยะที่สามารถนำไปขายได้ ขยะที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน นายรุ่งชัย กุลวงษ์ ตำแหน่งผู้นำอช.ตำบลบางลี่ นับถือศาสนาพุทธได้ปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา โดยเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมณวัดบางลี่ เป็นประจำในวันสำคัญทางศาสนา และร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆ ที่ทางหมู่บ้านจัดขึ้นอยู่เป็นประจำ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในการดูแลรักษาความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน ได้ปฏิบัติตามภารกิจหลักของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน 10 ประการ อย่างต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาที่ได้ดำรงตำแหน่งผู้นำอช.ตำบลบางลี่ดังนี้ 1. การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนข้อมูลจปทกชช2ค 2. การขับเคลื่อนแผนชุมชน 3. การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน 4. การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 6. การส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน 7. การส่งเสริมทุนชุมชน 8. การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย 9. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 10. การแก้ไขปัญหาความยากจน